ท่านหมอ ก็คืออัน FC เพิ่นบอกว่าให้เจ้าน่ะบอก ค่อยบอ กเอา
โดย เด้อ โดย โดย
ค่อยบอกเอา บางคนก็ว่าให้ไล่หนี แต่ว่าบางคนน่ะบอกให้ว่าให้ค่อยบอกเอา ถ้าช้าค่อยว่านะ ให้ค่อยบอกค่อยสอนเอากัน
ค่อยบอกเขาก่อน
เขาน่ะเป็นเด็กน้อย
โดย โดย โดย
เฮาเป็นผู้ใหญ่ บัดสุดท้ายชาวบ้านไดสิเว้ากับเฮา
โดย ย้านชาวบ้านเว้าหั้นแหละ จังว่าบ่เว้าหยัง บ่อยากเว้าหยัง
มีแต่ว่าค่อยบอกเอา แนวใดเขาบ่จัก เฮาก็บอก
เรามากินข้าวแล้วเราก็ไป เราก็บ่ได้บอก บอกว่าย้านบ่ให้ไปบ่
เขาบอกเขาอาจจะไปหางานหาการทำ
โดย
เพราะว่ามัน คนเฮามันต้องมีเงินมีคำได้จังอยู่ได้
แม่น แล้วย้านว่าไป เขามาเอา ย้านไปปลูกมันบ่ หรือว่าเก็บมันบ่ หรืออะไรนะ ก็สิบอกว่าย้านบ่ให้ไปก็บ่จัก เครื่องก็อยู่นี่ เครื่อง
นี่ละ มันก็แบบนี้แหละ
นอนเนาะ ก็นอนกลางคืนก็ว่าสิแอ่นนั่นนี่ก็บ่ได้แอ่น บ่ได้เว้า ถ้าเว้าเป็น เว้าเป็นคำนะ เว้า
กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นเวลา 10 โมงพี่น้องเนาะ 10 โมงปลาย ก็เข้ามาหาลุงหมออีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเนาะ มาบัดนี้คือแปลกหูแปลกตาแท้พี่น้องเนาะ คือแปนแท้ คือว่าแปนแท้พี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าไผมาเก็บให้ลาว หรือว่าลาวเก็บเองบ่ หรือว่าจั่งใดพี่น้องเนาะ เฮาไปสอบถามเนาะ โอ้ย คือว่าแปนตาแท้มื้อนี้ท่านหมอ เด้ แล้วเก็บไปนั่นเบิด โอ้ เก็บออกนอกบ่น่ะ
เก็บออกนอกก็สิจุด
อ๋อ สิฮื้อใช่เลย ฮื้อป่าเลย
เออ ฮื้อเลย
เบิดละเด้นี่หั่นน่ะนี่ แบบนี้เด้อบ่ ข่อยเว้านะเด้นี่ ห้อยไว้แบบนี้หั่นน่ะ มวยก็ได้ ไว้แบบนี้ก็มีระเบียบกว่า เด้ หม้อแหกแล้วก็โป๊ะพี่น้องเนาะ อ๋อ สบายดีท่านหมอ
ดี
ไผมาเก็บให้เจ้านี่
เอื้อยเพิ่นมาล่ะ เพิ่นมาเก็บ
โอ้ เพิ่นมาล่ะเลย อันเพิ่นละเก็บให้
เพิ่นเก็บให้มันแปน
เฮ้ย คนใดล่ะ ผู้เพิ่นอยู่นำไปโฮงหมอนะบ่
เออ แม่นแหละ ผู้นั้นแหละ
โอ้ เพิ่นก็ใจดีอีหลีมาแล้วบ้าน แต่โดนแล้วได้เพิ่นบ่ได้มาเยี่ยมน้องนี่เนาะ
เออ โดนแล้ว อยู่ว่าได้ไปบ่ได้ เพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นก็เมือ
เพิ่นมาเยี่ยมเห็นอยู่ดีมีแฮงแล้วเพิ่นก็กลับ แม่นบ่
กลับ
โอ้ นี่เด้บาดแผลเจ้าเบิ่ง ข่อยสิอันนั้น ก็บ่ได้อันนั้นได้ มันเริ่มดีได้นี่
เออ มันสิดีแล้วนี่
ยาเตล่าบ่
เออ เตล่า
เออ
ยาเตล่าใส่
อันไหนบ่าวจีรันนะ
อยากมันบ่เห็นมาเลย
ก็ เอา FC บอกว่าพี่น้องเนาะ บางท่านเพิ่นว่าก็บอกสอนเอา บางท่านก็ว่าไล่หนีโลดเพิ่นว่า ให้ท่านหมออยู่ผู้เดียว อันนี้ก็เบ้าลิ ถ้าความเห็นเบ้าลินี่ก็บอกสอนเอาแหล้ว เราเป็นคนขาดความอบอุ่น หนีฮ้อนมาเพิ่งเย็น พี่น้องเฮา เฮาสิว่าลาวแบบท่านแบบซี่โลดก็ว่าบ่ได้เนาะท่านหมอเนาะ
โดย
นี่เด้ อันนี้ก็เฮาบ่ได้นั่นเด้อพี่น้องเนาะ
ยังบ่เห็นมาเลย
เฮาก็บ่แม่นว่าแนวอื่นดอก แนวใดที่อันนั้นบอกได้ก็ให้ท่านหมอบอกเอาก่อน บ่ให้ว่ากัน บ่ให้ว่ากัน บ่พาว่ากันแฮงเนาะท่านหมอ
โดย
แม่นบ่ ข้อยเว้า
โดย
คันว่ากันแฮงบาดเดียวนี่มันสิเป็นพิษกัน มีหยังก็เฮาปรับตัวหากัน ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกัน
โดย
คือเจ้าก็อาศัยลาว บางเทื่อลาวก็ได้แนวอยู่แนวกินมาปันเจ้ากิน
โดย
บางเทื่อเจ้าก็ได้ข้าวสู่ลาวกินแบบนี้แหละ ต่างคนต่างอาศัยกัน เฮาต้องพึ่งพา แล้วก็ฮู้จักแบ่งปันกัน
โดย
ฮู้จักสั้นจักยาวว่าซั่นซะ เป็นได้เอื้อยเจ้ามาเก็บ ลาวบ่ได้เว้าหยังบ่
บ่ว่าก็บ่ได้เว้าหยังบ่ ลาวหกแท้ลาว
โอ้ หกแท้ คือบ่พากันเก็บบ่ล่ะวะ
เนาะ ก็บ่พากันเก็บอ่ะ สาวใส่ขี้ลันแล้วไปกิน กินแล้วละไป
เออ ก็อย่าแล้ว มีแต่ว่าเทื่อหน้าเราบอกแล้ว เอา อย่าพาฮ้ายกันเด้อ
โดย
สิ่งใดดี
หรือบ่ดี บ่ได้ฮ้าย บ่ได้เว้าแล้วหลังไหน พวกนี้ก็บ่ได้เว้าหยังเลย
บ่ต้องเว้าแฮงต่อกัน คือ FC เพิ่นบอกแล้ว บ่ต้องเว้าแฮงต่อกัน มีแต่ว่าให้ฮักแพงกัน เป็นหมู่กัน เป็นลูกเป็นหลานแล้วก็ มันก็มีแหละ หลานเฮาแท้ๆ ก็บางเทื่อก็มีเทื่อเขาเฮ็ดผิด
โดย
อันนี้คือกัน แม่นอยู่ บ่แม่นหลานแท้ๆ ลูกหลาน แต่ว่าเพิ่นก็เป็นมาในนามลูกในนามหลาน มาอยู่ โดย เฮาก็ต้องอดทนท่านหมอ
โดย
เด้อ ให้ฮักแพงกันนั่นแหละ บ่มีสิ่งใดชนะความดี
โดย
แม่นบ่ท่านหมอ
โดย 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 บ่ได้เว้าได้ว่าหยัง บ่เว้าเลย
เจ้าบ่ได้เว้า บ่ได้ฮ้าย บ่ได้เครียดบ่
บ่ เว้า หมู่เองก็เฮ็ดหยังบ่ได้
เออ เว้าหลายก็บ่ได้เนาะ
บ่เว้า
เว้าหลายก็บ่ได้แล้วท่านหมอเอ้ย ในเมื่อเฮาก็ยังอาศัยเขา
โดย ก็พอแล้ว ตื่นนอนหาก็ตื่นนอน
เจ้ากำลังนอนบ่นี่
โดย
นอนกำลังตื่นบ่
โดย
สบายดีพี่น้อง ก็คือข่อยเว้าไว้แล้วท่านหมอ เนาะ นี่เอื้อยเรามาก็เก็บ มีแต่ว่ามันแดดมันหยังก็ให้เราเก็บตัวนั้น
โดย
จูดเนาะ
จูด
มีแต่ว่าต่อไปเรากินแล้วให้มีระเบียบวินัย
โดย
เด้อท่านหมอ
โดย กับเพิ่นเอาไม้มะแตงเนี่ยไปไว้ หรือว่าหั้น ต้นสองเงา หั้นสองเงา
เพิ่นปลูกให้บ่
เออ เพิ่นปลูกให้
ดีแล้ว มาเยี่ยมมายาม เด้อ จักโมงแล้วนี่ 10 ปลายโมงแล้วเด้นี่ 10 กว่าโมงแล้วพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง
เห็นไปยังบ่เห็นไผเข้ามาได้มื้อนี้
FC เพิ่นว่านี่อย่าเว้าแฮงหลายเพิ่นว่า บ่จะจม อันนี้ก็บ่แม่นว่าเฮาเว้าแฮงเว้าจมเด้อพี่น้องเนาะ สิ่งใดที่มันบ่ถูกบ่ควร ขอแนวเพิ่นช่อย เพิ่นช่อยไว้กว่านับตั้งแต่บ่วงก้านหนึ่งขึ้น
โดยโดย
เนาะ เฮาก็เฮ็ดให้สมเพิ่นซอยพี่น้อง
โดย
สมเพิ่นซอยบ่อนใด สมเพิ่นซอยว่าเฮาต้องรักษาความสะอาดให้ได้
แม่น
เนาะ
แม่น
เวลาเฮาถ่ายนี่บ่แม่นแต่ผู้หนึ่งผู้เดียวได้เบิ่งพี่น้อง คนทั่วโลกเบิ่ง เพิ่นให้เพิ่นงามนะตา บ่มีไผอยากเบิ่งแนวขี้ร้ายดอก อยากเบิ่งแนวงามเบิด คนนี่มักเบิ่งแนวงาม มักฟังแนวม่วน มักกินแนวแซ่บ
โดย
แม่นบ่
โดย
อันนี้ได้สามอย่างนี่แหละ นั่นเนาะ
โดย
ฟังนี่อยากฟังบ่แนวบ่ม่วนจ้ะ
ฟังแนวม่วนนั่นแหละ
อยากเบิ่งบ่แนวขี้ร้ายจ้ะ
ต้องเบิ่งอันงามนะ
นั่น อยากกินแนวบ่แซ่บบ่ แนวแซ่บแล้วอยากเนาะ
แนวแซ่บ
ไว้ด้านนะพี่น้อง เฮาก็เลยบอกแนะนำทางด้านอันลุงหมอ ว่าไงลุงหมอนี่ก็ โอ้ย ซุมเฮาเที่ยวมาหาเกือบซุมื้อซุมื้อเนาะตั้งแต่
โดย
7 เดือนที่แล้ว
นั่นแหละ
จนฮู้จักกันคักแล้วนะพี่น้อง
คัก คักปานหยังแล้ว
ก็แต่ท่านหมอบ่เคยเมือหลิ้นเฮือนแต่เฮาถือบัดลาวแข็งแฮงแข็งหยัง ลาวขี่รถได้ไปเป็น
โดย
ลาวเมือหลิ้นเองก็ได้เนาะท่านหมอ
โดย โดย โดย
มีบุญกินศีลทาน
โดย
ไม้ในวัด วัดบ้านเบาหลีนะ ลาวน่ะเลื่อยให้ตะกี้เนาะ
โดย
แม่นบ่
แม่นแหละ
ยาพ่อนาบ่
ยาพ่อ
ยาพ่อมา
ยาพ่อมา
แม่นบ่
แม่นแหละ
เจ้ารู้จักไผแน่อยู่บ้านข่อยนะ ลุงต้าน รู้จักบ่ลุงต้าน
รู้จัก
พี่น้องได้เจ้าได้ลุงต้านแม่นบ่
แม่นแหละ
พ่อเฒ่าต้านนะ พ่อเฒ่าต้าน พ่อเฒ่าไส
เออ พ่อเฒ่าไสแม่นเลย
แม่นบ่พ่อเฒ่าไสพี่น้องเจ้าบ่
พ่อเฒ่าไสก็แม่น ของเราเสียแล้วเหรอพ่อเฒ่าไส
แม่น
แม่นแหละ
พ่อเฒ่าไสนะเป็นพี่อ้ายพ่อข่อย พ่อเฒ่าไสนะ
แม่นเลย
เป็นผัวของป้าข่อย
แม่นแหละ
ไล่เชื้อแทนแนวแล้วสิเป็นพี่น้องกันเบิดได้นี่เนาะ
โดย โดย โดย
นั่นล่ะ
ต้านเป็นพี่น้อง
เฒ่าต้านเป็นพี่น้องเขาพี่น้อง นี่ล่ะ เบาลีก็เข้ามาก็เห็นมันแปลนตาไปนี่ก็ดีใจเนาะ
โดย
เป็นหกเนี่ยเขาก็บ่ดีใจ มีแต่ว่าให้ลาวกางมุ้งเวลานอนนะ เวลาไข้นี่ แฮงยากได้ เฮาเป็นคนทุกข์เด้
วานนี้ก็บ่จ่อยเพิ่นก็เลยซื้อยา 20,000
ให้ไผฮะ
ไอ้ที่ร้านแหละว่าไข้เราไปซื้อยา
ซื้อยามากินเด้อ บ่จ่อย
กินเด้อ
มื้อนี้มายังบ่เห็นอยู่ตั้งแต่เช้า จนสิเที่ยงเลย
มากินข้าวแล้วก็ไป
กินข้าวแต่เช้าแล้วไป
มากินข้าวกับหน่อไม้ก็ไป
แล้วน่าจะไปหาเฮ็ดงานแหละ
ย่านแม่นนั่นแหละ
เนาะ เพราะว่าอาจจะมีคนจ้างไถนาบ่ หรือว่าอีหยังหั้นนะ จ้างย่อหั้นย่อนี่
จ้างไถนา หรือว่าจ้างแบกลำมันบ่ ย่านแบบนั้น
ลาวก็สิไปพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาบ่ได้ตัดสินว่าลาวไปมาลำมาลอยใด เฮา
ตามเบิ่งแล้วคันสิบอกข้อยว่าสิไปหั้นไปนี่ มันสิย้านว่าข้อยสิบ่ให้ไปตามเบิ่ง
ก็ย้านเพิ่นมาบ่เจ้าว่า
ย้านเพิ่นมา
คันมีงานน่ะให้ลาวไปโลด
ไปมีงานไปเฮ็ดโลดแล้วว่าค่ำแล้วให้มา
แม่น แม่น ค่ำก็ให้มา คันนี้ไปล่ะ เวลาจะไปทำงานก็บอก เออ ข้อยไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ ข้อยไปนั่นประมาณจักโมงจักโมงสิมาก็บอก
บอกนั่นแหละ
เพราะว่าเวลาสมมุติว่าอันทีมงานยูทูบเบอร์เพิ่นมีภารกิจเด้ เพิ่นก็สิได้รอถึงเวลาหั้นนะ
แม่นแล้ว
สมมุติว่า 4 โมงสิมา เพิ่นก็ 4 โมงจั่งเข้ามาแบบนี้
แม่นแหละ
เนาะ
แม่นแหละ
เว้าบ่ช่างได้ ในเมื่อเพิ่นได้ถ่ายทำลงไปแล้ว ผู้ใหญ่ใจดีได้เห็นแล้วพี่น้องเนาะ บ่ทีมงานบ่ผู้หนึ่งผู้หนึ่งก็ได้ได้
แม่นแหละ
เนาะ
ต้องไปบอกต้องบอก
ในทีมงาน
สิบอกหลายก็นั่น
แต่เพิ่นสั่งเฮา
ย้านหมู่ซัง ย้านหมู่บ่อยู่นำ เลยบ่บอก บ่เว้า บ่ว่าปานใด
มีแต่บอกไปคร่าวๆ แล้ว บอกคือข้อยเว้าหั่นล่ะ เฮาก็บ่ได้จ่มให้เพิ่นอีหยังดอกพี่น้องเนาะ เว้าง่ายซะ อยากให้เพิ่นดีต่อเพิ่นเองอีหยังก็เนาะ ท่านหมอ บ่แม่นว่าเฮาสิจ่มกระจุกกระจี้ บ่แม่นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าได้บอกเทื่อหนึ่งแล้วนี่ เรื่องเฮ็ดบ่เฮ็ดนี่บ่เกี่ยวดอก บ่เกี่ยวกันดอกบัดนี้ ขอเพียงแต่เฮาได้บอกแล้วว่าเฮาได้ทำดีที่สุดแล้วนะ เฮาได้บอก
ยังบ่ทันได้บอกหยังเลย ยังบ่ทันได้บอก ยังบ่ทันเว้าหยัง เอ็นสิบอกสิเว้าก็ย้านหมู่บ่อยู่นำโตแน่ คิดแนวหนึ่งหั้นนะ เลยบ่เว้า จะเลยไปบ้านเจ้า ไปอยู่นำท่านหมอนะ ว่ามันสิเฮิงว่าได ว่านะ เตรียมปากเตรียมเว้านั่นแหละ ยาเฮ็ดอะไรก็บ่เว้า บ่ว่ายา ของหมู่มาขออยู่นำ นั่นเฮือนเด้ แล้วก็สิบ่เว้า ว่าหยังหั้นนะ
หมู่มาขออยู่นำเฮา
มาขออยู่ก็อยู่
ว่าง่ายหมู่นี่ฮ้อนมาเพิ่งเย็น เฮาสิเว้าแฮงหลาย มันก็เป็นฮ้อนคือเก่า
เออ แม่นแหละ นั่นเลยบ่เว้าหยัง
แล้ว FC เพิ่นสงสัยว่าเจ้าฮ้ายด่าลาวนี่แม่นบ่
บ่ บ่
บ่เคยบ่
บ่เคยด่า เคยฮ้าย เคยเว้าได้ ของในก็จะว่านั่นนี่หมู่มาแฮงดี
โอ้ เจ้าบ่เคยด่า เคยเว้าลาวบ่
บ่เลย บ่เคยด่า บ่เคยเว้า
บางท่าน FC เพิ่นก็สงสัยเด้ว่าเจ้าฮ้ายเพิ่นบ่ เพราะว่าเจ้าเคยฮ้ายหลานเจ้าเด้
บ่ บ่
นี่ล่ะพี่น้องเนาะ ลาวบ่ยืนยันว่าลาวบ่เคยฮ้ายด่าที่คำรุนแฮง
เออ บ่เว้าได้
เพราะว่าเคยเจอมากับตัวแล้ว
เออ บ่เว้าหยัง ยามันพบละ เอามันเป็นเลยล่ะ บ่เลยบ่เว้าหยัง หมู่มาแล้วก็มา อยากก็ต้องกินข้าว บ่อยากแล้วก็สุดแล้วแต่ ตัวเองก็เฮ็ดบ่ได้
แม่น ຄືท่านหมอນີ້ລາວໃຜມາແລ້ວກໍຕ້ອນຮັບໄວ້ໄດ້ນີ້ເນາະ.
ຮັບເບິດໃຜມາ.
ເພາະວ່າງ່າຍຊະ ເອົ້າ ຂ້ອຍຖາມອີ່ຫຼີ ອັນພີ່ນ້ອງລາວມາຂໍເຂົ້ານຳບໍ່ມື້ນະ?
ແມ່ນແຫຼະ ມາແລ້ວກໍເພິ່ນໄດ້ໃຫ້.
ໃຫ້ຈັກໜ້ອຍບໍ່?
ໃຫ້ພໍ ແລ້ວກໍພໍອີ່ມເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ.
ໃຜລະມາຂໍນະ?
ບັກປໍ.
ນ້ອງລາວບໍ່?
ນ້ອງມັນມາຂໍ.
ນ້ອງແທ້ໆນີ້?
ເອີ ນ້ອງກິລັນມາແລ້ວກໍເວົ້າຕົງໆ ເວົ້າແຈ້ງໆ ນະ ມີນະສອງຖົງກັບເຂົ້ານະ ພໍນັ້ນນະ ມື້ມາແລ້ວມື້ກິນເດີ ດອກກິລັນເອົາໃຫ້ນ້ອງມື້ກິນເດີວ່າ.
ໃຜກໍມັນທຸກເນາະ.
ເອີ ກໍເລີຍ ກໍຈຳເປັນໄດ້ໃຫ້ເດ້. ເອງກໍໃຫ້ເສຍວ່າ.
ແລ້ງນ້ຳໃຈຫຼາຍກໍບໍ່ເປັນ.
ນີ້ນະ ມາກິນ ເຮົາກໍບໍ່ມີ ໃຫ້ເລີຍ ເອົາໃຫ້ນະ.
ສາຍເລືອດເນາະ ນັ້ນກໍໄດ້. ເຈົ້າກໍເລີຍໃຫ້ເພິ່ນເອົາໃຫ້.
ໃຫ້ມັນເອົາໃຫ້.
ເພາະວ່າຄືເຫັນຕອນຕົວເອງບໍ່ມີກິນ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ນີ້ລະ ເຈົ້າກໍຍັງມີນ້ຳໃຈກັບບ່າວກິລັນ ຍັງມີນ້ຳໃຈ.
ໃຫ້ ບໍ່ໃຫ້ເຮັດໄດ້ຊະ ເຫັນບໍ່ໄດ້ກິນຢູ່ກັບເຂົ້າໄປ ຈົກໃຫ້ກິລັນເດີວ່າ ແລ້ວມັນກໍຈົກໃຫ້ເຂົາ ບອກມັນຈົກໃຫ້ ກັບໝີ່ເດີວ່າ ສອງຖົງວ່າ ໃຫ້ມັນເທົ່ານັ້ນແລ້ວ ເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ກໍຍັງຢູ່ນີ້.
ໝີ່ຍັງຢູ່.
ຍັງ ຄິດວ່າຊິນັ້ນຫຼາຍໄປມາ ໃຫ້ຊ່ວຍເວລາໃຫ້ຫຼາຍ ເຮົາບໍ່ມີ ບໍ່ມີຜູ້ໃຫ້ເຮົາເລີຍ.
ແມ່ນ ໃຫ້ສ່ຳນັ້ນ ອັນນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາຊິໃຫ້ສູ່ຄົນໃດ.
ໂດຍ ໂດຍ ໃຫ້ເທົ່ານັ້ນແລ້ວ.
ໃຫ້ກັນ ໃຜມາກໍໃຫ້ ໃຜມາກໍໃຫ້ ພໍດີບໍ່ເຫຼືອ.
ໂອ້ຍ ຍອມ
ເນາະ.
ຍອມແລ້ວ.
ພີ່ນ້ອງ ໃຜກໍວ່າບໍ່ມີ ໃຜກໍວ່າບໍ່ມີ ແລ້ວມາເອົາຢ່າງດຽວບໍ່ໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມີແຕ່ອັດປະຕູຕຶບຕັບແລ້ວກໍ
ໃຊ້ລັອກໄວ້ແລ້ວບໍ່ຮະ?
ລັອກເບິດແລ້ວ ແລ້ວເບິດແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ນັ້ນ ມີແຕ່ຢູ່ຂ້າງນອກນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ເຈົ້າລັອກໄວ້ເລີຍ.
ລັອກໄວ້ເລີຍ.
ຖ້າຢາກໄດ້ນັ້ນນີ້ເພິ່ນເຂົາເອົາແມ່ນບໍ່?
ຖ້າມັນເບິດພຸ້ນແຫຼະ ຖ້າຢາກໄດ້. ແຕ່ນ້ຳປູນ້ຳປາກໍພັນກິນ.
ໂອ້ ຫ້ອງນ້ຳກໍຄັກ ຫ້ອງນ້ຳກໍເນາະ.
ໂດຍ.
ນີ້ລະ ມີຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນຂີ້ກໍດີລະ.
ໂດຍ.
ຈະວ່າບໍ່?
ນ້ຳກໍມີເປັ່ງເອົາໄວ້.
ຄັນຝົນຕົກແຮງຈັກ ຄັນຝົນຕົກລິນຈັກຄືນໜຶ່ງນີ້ເນາະ. ລິນແຮງໆນີ້ຈັກໜ້ອຍເຕັມຂ້ອຍວ່າ.
ເອີ ເຕັມນີ້ກໍຊ່ຳຊິໃຊ້ປີນີ້ ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເປັ່ງ ເປັ່ງກໍເຕັມ ເປັ່ງກໍເຕັມແລ້ວ ຂອງບໍ່ໄດ້ສູ່ໃຊ້ປານໃດ. ມີແຕ່ອາບຫັ້ນ ອາບມື້ລະເທື່ອ.
ມີແຕ່ອາບເດັກນ້ອຍເນາະ.
ອາບມື້ລະເທື່ອ.
ມີແຕ່ຢ່າຮ້າຍຢ່າດ່າກັນທ່ານໝໍ. ຄືມັນດັງໄປນີ້ ນີ້ກໍນີ້ລະ ແຕ່ວ່ານະເດີ ຂ້ອຍຊິເຮັດນັ້ນໄວ້. ຂ້ອຍຊິເຮັດ
ໄດ້ນອນຢູ່.
ເຂົ້າໄດ້.
ຫ້ອງໄວ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຫ້ອງໄວ້ມັນດັງເດ້ ເພາະວ່າ FC ເພິ່ນແນະນຳວ່າໃຫ້ອັດປະຕູຫ້ອງນ້ຳເວລາຖ່າຍຄລິບ ເພິ່ນວ່າມັນບໍ່ງາມປານໃດຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ແນວໃດບໍ່ງາມກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ຖ່າຍລົງປານໃດ ເພິ່ນວ່ານະ.
ໂດຍ.
ເນາະ ເຮົາກໍຟັງຄວາມເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ. ທີ່ເດັດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຫັນແຕ່ບ່ອນນອນບ່າວກີລັນມື້ນີ້ ບໍ່ເຫັນຕົວຈິງ. ມື້ວານນີ້ບໍ່ສະບາຍບໍ່?
ບໍ່ສະບາຍເວົ້າແລ້ວ.
ເພິ່ນເວົ້າບໍ່ສະບາຍມື້ວານນີ້.
ບໍ່ສະບາຍແລ້ວ ເຈົ້າກໍໃຫ້ 20,000 ໄປຊື້ຢາໃນຮ້ານເຂົາເລີຍມາກິນ.
ຍັງບໍ່ເຫັນບ່າວຈ້ອຍຢູ່ນີ້. ເພິ່ນໂທມາແລ້ວໃດພໍ່ນະ?
ເພິ່ນຊິມາບໍ່ມື້ນີ້ເນາະ?
ຄືວ່າຊິມາຢູ່ ແຕ່ວ່າເພິ່ນໂທມາແລ້ວ.
ນ້ຳກິນກໍຊິເບິດເລີຍເດ້.
ໂອ້ຍ ນານເບິດຢູ່ດອກ ກຳລັງລົງ ບໍ່ທັນໄດ້ນັ້ນຊ້ຳ.
ເບິດກໍຊິເອົາຖັງຂາວໃຫ້ບາດນີ້ມາກິນ.
ນ້ຳຝົນຢູ່ເນາະ.
ນ້ຳຝົນ.
ສະອາດໄດ໋ ນ້ຳຝົນກໍເຮົາແນມເຮົາຕອງ.
ໂອ້ຍ ໃສຄັກອີ່ຫຼີ. ບໍ່ຕອງມີຫຍັງຖືກດອກ. ມີຫຍັງຖືກດອກ ຕອງວ່າເດ້. ໄປກໍບໍ່ເກີນຕູບນັ້ນ ໄປຂຶ້ນມາບໍ່ພົບເລີຍ ຕູບຂ້ອຍເຫັນ ເຫັນດອກ ວ່າບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດ. ຫຼັບດີແທ້ໆ ນອນກາງຄືນກາງເວັນ ໂອ້ ກໍແລ້ວມັນເປັນ ນອນສະຫງົບດີ. ມື້ນີ້ຫາກະຫ້າຫົກຄົນແລ້ວ.
ຫ້າຫົກຄົນນະ.
ຫ້າຫົກຄົນແລ້ວ ບໍ່ຫຼາຍ ຊິແມ່ນໄປປູກມັນປູກຫຍັງບໍ່ ວັນໆ.
ໂດຍທຳມະດາເນາະທ່ານໝໍ. ຖ້າບ່າວຈ້ອຍໄດ້ເດນີ້.
ຮອດໃສ
ເຈົ້າວ່າສຽງລາວ ລົດລາວບໍ່ຈັກອັນນີ້.
ສຽງໜັກໆເນາະ.
ແຕ່ເກົ່າສຽງລົດລາວໄດ້ສຽງໄປນີ້.
ແມ່ນແຫຼະ ແມ່ນ.
ແມ່ນບໍ່? ຂ້ອຍໄປເບິ່ງກ່ອນເດີ.
ໂດຍ
ມາຕິໂທ ມາຮອດແລ້ວ ມາຮອດແລ້ວ ວ່າເພິ່ນໄປໃສ ຄືນານມາຮອດແທ້.
ຄືວ່າມາຮອດແທ້. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ໄດ້ຫຍັງມາສູ່ท่านหมอกินນະ?
ບໍ່ໄດ້ໄດ້ຫຍັງເລີຍ ຊື້ປີ້ງໄກ່ນີ້ແລ້ວກັບໝາກຫຸ່ງ.
ท่านหมอ ได้ข่าวดีอีกแล้ว ນານມາແທ້ມື້ນີ້. ນ້ຳເຢັນມາໃຫ້ໃຜກິນນີ້ ໃຫ້ຂ້ອຍບໍ່?
ຂ້ອຍໄດ້ກິນເອງ.
ໃຊ່ວ່າ ອຸ້ຍ ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເດີ້ ບ່າວຈ່ອຍເດີ້.
ສາທຸ.
ຄົນມີນ້ຳໃຈ ບ່າວຈ່ອຍນີ້ລາວເປັນຄົນມີນ້ຳໃຈເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ເມຍບ່າວລິເກີດອຸບັດຕິເຫດກໍເພາະລາວລະ ອັດເຮືອນອັດຊານໄປບອກແມ່ບ່າວລິໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວລິ ເຈົ້າມາແຈ້ງຂ່າວດີท่านหมอອີກແລ້ວບໍ່ດຽວນີ້?
ຮະ?
ຮະ? ໄປ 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 ໄປແຈ້ງຂ່າວດີ.
ແຈ້ງຂ່າວດີ.
ຂ່າວດີແລ້ວ ເຈົ້າຊື້ປີ້ງໄກ່ມາໃຫ້ນີ້.
ກິນນີ້ກ່ອນ.
ເພິ່ນສີດນ້ຳຫອມມາອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົ້າ ເຈົ້າມາແຈ້ງຂ່າວດີท่านหมอ ຊິເຮັດຮົ້ວໃຫ້ລາວບໍ່ດຽວນີ້?
ບໍ່ແລ້ວ <laughs> ບໍ່ໄດ້ຫຍັງ ມັນຍັງບໍ່ມີງົບປະມານ.
ເອີ ໄປ ໄປແຈ້ງຂ່າວດີລາວເລື່ອງປີ້ງໄກ່ນີ້.
ແຈ້ງຂ່າວດີເລື່ອງປີ້ງໄກ່.
ບ່າວຈ່ອຍຊື້ປີ້ງໄກ່ມາໃຫ້ດຽວນີ້.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ອໍ ທີ່ແຕ່ຈັກໜ້ອຍດັງໄຟອຸ່ນເຂົ້າໃຫ້ລາວເດ້ນີ້.
ໃຊ້ລູກນ້ອງລາວນະ.
ລູກນ້ອງລາວບໍ່ຢູ່.
ກິນໄປແຕ່ເຊົ້າ.
ເອົາເລີຍ.
ກິນເຂົ້າແລ້ວລະໄປ.
ບອກລາວໄດ້ໄໝ?
ຮະ?
ບອກລາວໄດ້ໄໝ?
ມື້ນີ້ມີຂ່າວດີອີກ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແຕ່
ລໍລຸ້ນນຳກັນເດ້ ท่านหมอວ່າຊິມີຫຍັງແດ່.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຂ້ອຍເຫັນຮອດໝາກນາວກີ້ນີ້.
ໂດຍ ສາ ດີໃຈແລ້ວຊະ.
ຂ້ອຍຊິເຮັດສູ່ກິນເດີບັດນີ້ເດີ.
ໂດຍ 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 ດີໃຈ.
ແບບມາເຂົ້າແຫຼະ ມາເຂົ້າກິນເຂົ້າຢູ່ພີ້ເລີຍເດ້ ຖ້າຂ້ອຍກັບມື້ນີ້ເນາະ ບ່າວຈ່ອຍ.
ມາເຂົ້າກັນ ເລື່ອງເຂົ້າລະສິ
ເຂົ້າເຢັນນະ.
ເຂົ້າເຢັນກໍສ່ຳກິນໄດ້ ໜຽວຢູ່.
ໜຽວຢູ່.
ບ່າວຈ່ອຍມາຊ້າ ໃສວ່າຊິເອົາຂາຕັ້ງກ້ອງໃຫ້ຂ້ອຍນະ.
ຂ້ອຍຍັງ ເຂົາຍັງບໍ່ໄປສັ່ງໃຫ້ ເຂົາໃຫ້ຂ້ອຍລົງໄປເອົາເອງຢູ່ສະຫວັນ ຂ້ອຍບໍ່ຈັກ.
ກໍລົງໄປເອົາໂລດແຫຼ້ວ ສະຫວັນໜຶ່ງ ວ່າງໆກໍຫາມື້ໄປເອົາ.
ຂ້ອຍບໍ່ຈັກ.
ຄັນຂອງຄືຂອງໂຕເອັນນະຄັກ ຂ້ອຍ ມັນແຂງ ມັນແຂງເນາະ. ນີ້ໃຫ້ຂ້ອຍເດີ ນີ້ເດີ. ບໍ່ເພ ບໍ່ເພຈັກເທື່ອຄືຂອງໂຕເອັນນະ. ໄປ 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 ໄປເປີດຄລິບບາດນີ້.
ເປີດຄລິບກັນ.
ນີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບ່າວຈ່ອຍກຳລັງມາຮອດພີ່ນ້ອງ. ບ່າວຈ່ອຍນີ້ເປັນຄົນມີນ້ຳໃຈໄດ໋.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ຊື້ M100 ມາໃຫ້ບ່າວລິກິນນີ້. ບ່າວລິບອກຊື້ M100 ມາກິນເດີ ລາວກໍຊື້ມາກິນພີ່ນ້ອງເນາະ. ວ່າງ່າຍເທື່ອເພິ່ນເທື່ອໂຕຫັ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຊີວິດໝູ່ຄູ່ຫັ້ນນະ. ເທື່ອເຮົາຊື້ໃຫ້ເພິ່ນກິນ ເທື່ອເພິ່ນຊື້ໃຫ້ເຮົາກິນ ກໍມີແບບນັ້ນລະ.
ສຽງບໍ່ແມ່ນ ມັນມີສຽງຢູ່ດົນໆ ຂະຫຍາຍອອກມານະ ບໍ່ໄດ້ກິນເລີຍ.
ນີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຈັ່ງໃດກໍນີ້ລະ ມາບອກท่านหมอວ່າ ຢ່າໄປເວົ້າແຮງໃສ່ກັນຫຼາຍຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. FC ບາງທ່ານວ່າໄລ່ໜີໂລດ ມັນບໍ່ແມ່ນຈັ່ງຊັ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ ຕ້ອງປັບຕົວຫາກັນພີ່ນ້ອງ. ເຈົ້າຊິເວົ້າກັນບອກກັນໜີໂລດ ມັນບໍ່ເປັນຕາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງໃດກໍຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ. ບ່າວລິຊິຂໍຕົວກ່ອນ ສະບາຍດີ.